ผมอยากให้คุณตั้งคำถามให้ตัวเองสี่คำถาม คำถามแรกคือทำไม เราต่างก็ถามตัวเองตลอดว่าทำไม ทำไมต้องทำงานหนัก ทำไมต้องเรียนเยอะ ทำไมถึงจดนู่นจดนี่ ทำไมถึงอ่านหนังสือ จะพยายามทำไม ทำไมถึงต้องสร้างวินัยขนาดนั้น ทำไมต้องพัฒนาตัวเอง ทำไมกัน แล้วมันก็มีแค่คุณที่จะตอบคำถามทำไมเหล่านั้นของคุณได้ ถ้าทำไมของคุณแข็งแรงพอ ถ้าทำไมของคุณมันทรงพลัง ยังไงของคุณก็จะเป็นเรื่องง่าย มันจะเป็นแรงที่จะนำเราสู่ความสำเร็จได้ และคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามว่าทำไม มันก็คือคำถามที่สอง ทำไมจะไม่ล่ะ ทำไมไม่ลองดูหรอว่าเราจะอ่านหนังสือได้มากแค่ไหน จะเรียนได้มากแค่ไหน จะมีทักษะอะไรใหม่ๆได้บ้าง ทำไมไม่ลองดูสิว่า ตัวของเราเป็นแบบไหน กับทั้งเพื่อนๆและครอบครัวของคุณ ทำไมเราถึงปฏิบัติกับเขาดีหรือแย่ขนาดนั้น ทำไมไม่ลองดูว่าตัวเองจะทำอะไรได้บ้าง จะมีอิทธิพลได้แค่ไหน ทำไมไม่ลองดูว่าคุณจะช่วยเหลือคนได้แค่ไหนกัน ทำไมจะไม่ลองดูล่ะ ว่าตัวเองจะไปได้ไกลแค่ไหน จะได้รับอะไรมากแค่ไหน จะได้แบ่งปันอะไรมากแค่ไหน ทำไมจะไม่ล่ะ ในชีวิตของเราอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้ เราก็จะเสียมันไป สมมติว่าคุณมัดแขนตัวเองไว้อยู่กับตัว แล้วถ้าใช้ชีวิตไปแบบนั้นมากพอ คุณก็จะไม่ได้ใช้แขนของคุณอีกต่อไป แขนของคุณก็จะไร้ประโยชน์ แล้วทางเดียวที่จะให้แขนนั้นมีประโยชน์อยู่คืออะไร ก็แค่ใช้มันต่อ ถ้าคุณเลิก คุณก็แพ้ ปกติแบบนั้นเลย ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับแขนก็สามารถเกิดขึ้นกับสมองได้ เกิดกับจิตใจคุณได้ มันสามารถเกิดได้กับทุกๆสิ่งที่คุณเป็น ความตั้งใจถ้าไม่ได้ใช้ มันก็จะหายไป ความรู้สึกถ้าไม่ได้ใช้ก็จะตายด้าน มันไม่ได้เติบโต ไม่ได้พัฒนา มันจะหายไป ความศรัทธาไม่ได้ใช้ก็จะลดหายไป ทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ ความมีชีวิตชีวาถ้าไม่ได้ใช้มันก็จะหาย เรี่ยวแรงพลังงานที่มีถ้าไม่ได้ใช้ มันก็จะหายเหมือนกัน ลองเริ่มมองดูตั้งแต่พรุ่งนี้เลย ว่าคุณจะทำอะไรที่มันจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คุณจะเปลี่ยนอะไร และถ้าคุณไม่เริ่มเปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ทุกๆอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าอีกห้าปีจะเป็นยังไง ให้คุณลองมองย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วดู ห้าปีที่แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับห้าปีข้างหน้า จนกว่าคุณจะเริ่มเปลี่ยนพรุ่งนี้ ไม่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนจะเล็กจะน้อย หรือจะใหญ่แค่ไหน หรือจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยก็ได้ ทั้งหมดนั่นคือทางเลือก คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่มันก็ดีไหมที่ทุกๆวันของคุณคุณจะรู้ว่า คุณสามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าคุณแค่เลือก ส่วนทำไมแบบที่สาม ทำไมถึงไม่เป็นคุณล่ะ ผมก็อยากจะพูดมันกับทุกๆคนโดยตรงนะ แต่ทำทั้งชาติยังไงก็คงไม่ครบ ที่จะได้มานั่งพูดกับทุกๆคนจริงๆ แต่ผมอยากให้คุณได้ฟังคำถามนี้ ว่าทำไมถึงไม่เป็นคุณล่ะ คุณมีความคิด คุณตัดสินใจได้ คุณวางแผนได้ ชีวิตตัวคุณเองก็เปลี่ยนได้ แม้จะเป็นในช่วงเวลาไม่นานคุณก็สามารถเติบโตได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณทำให้ฝันตัวเองเป็นจริงได้ คุณเป็นรากฐานให้บ้านมั่นคงได้ คุณสุขภาพดีได้ คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งได้ แล้วทำไมมันถึงจะเป็นคุณไม่ได้ล่ะ ถ้าคุณถามตัวเองแบบนี้ แล้วก็โอเค มามองโลกในความเป็นจริงกันสักหน่อยว่า เราก็ไม่ได้เก่งอย่างที่เราคิด เราก็ไม่ได้สามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ แต่อย่างน้อย เราก็รู้แล้วนี่นาว่าเราอ่อนด้านไหน ก็สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณอ่อนได้ แล้วก็ทำมันให้ดีขึ้น พัฒนาให้มันดีขึ้นได้ไง แค่นั้นเลย และคำถามต่อไปคือทำไมสุดท้าย ทำไมไม่ตอนนี้เลยล่ะ เวลาที่ดีไปกว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ ถ้ามีความฝันอยากจะใช้ก็ใช้มันเลย อย่าปล่อยให้มันตายหายจากไป ให้ชีวิตกับมัน ให้ชีวิตกับตัวเอง ไปลงมือทำตอนนี้เลย เพราะความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณจะไล่ตาม ความสำเร็จมันคือสิ่งที่คุณจะเป็น ทุกๆคนก็อยากประสบความสำเร็จ ในโลกของเราไม่ว่าจะมองไปทางไหน ไม่ว่าจะมองไปที่ใด ก็มักจะเล่าแต่เรื่องความสำเร็จกันทั้งนั้น แต่ยังไงก็ตาม คุณเคยลองมาคิดกับตัวเองไหมครับว่า ความสำเร็จเนี่ยสำหรับตัวคุณแล้วมันหมายความว่ายังไง ขอติดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเรามาคุยกันในคลิปหน้านะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ